ให้ดูนะครับ อันนี้ผมอยู่ตรงจุดหน้าประตูทางเข้าบ้านนะ
ซึ่งได้ retest แค่ไม่กี่ครั้งก็เป็นเดือนแล้วนะครับที่มีปริมาณเยอะประมาณนี้เนาะก็ถือว่าหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อราคาได้ร่วงลงมาแต่สุดท้ายแล้วเมื่อมีการล้างขา
นะครับ ก็ ของเต็มไปหมดฮะ นะครับ
long ไปแล้วต่อไปก็จะเป็นการล้างขา short เกิดขึ้นฉะนั้นแล้วเพื่อนเนี่ยก็จะต้องจับตารอดูให้ดีนะครับแต่ที่สำคัญเลย
ทางเข้าทางเข้าก็จะมี นี่นะฮะ
key level ที่สำคัญที่
แล้วก็มีเรือใบ
มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงมาก็คือช่วงโซน
นะครับ
สี่หมื่นโดยประมาณซึ่งต้องรอดูกันครับว่าช่วงโซน
เป็นไม้นะครับ
สี่หมื่นเนี่ยจะรับอยู่ไหมนั่นเองซึ่งถ้าหากรับไม่อยู่เนี่ยมีโอกาสร่วงลงมาต่อที่โซน
นะครับ มีดาบเก่านะ
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ดอลลาร์โดยประมาณรวมถึงเขาได้บอกว่าในส่วนของ
อันนี้ฝ้านี่ผมก็ทำเองนะ
ราคาของ เนี่ยจะอยู่ที่ช่วงโซนประมาณสี่หมื่นสองพัน
ของเก่าไม่มี
แล้วก็ช่วง
ของเดิมฮะโครงการไม่มีฮะ
สี่หมื่นห้าพันที่มีการซื้อขายซื้อขายกันอยู่บ่อยๆและมีเวลหรือว่าเนี่ยได้ตั้งรับที่โซนช่วงโซน
ครับ
สี่หมื่น จนถึง สี่หมื่นสองพันไว้ในปริมาณที่เยอะมากๆนะครับก็ถือว่า
อันนี้จัก นี่จักซื้อไว้จากตัวเล็กฮะ
ทำไมเขาถึงได้
เย็บได้สิบหก
ช่วงนี้ตลอดและช่วงนี้ดันเป็นโซนแนวรับสำคัญที่อาจจะมีการ
สิบหกแบบ นะ พื้นบ้านผมก็ทำเองฮะของเก่ามัน
ซื้อขายกันบ่อยๆหรือว่าช่วงนั้นเนี่ยมีการ
ไม่มีของเก่ามันไม่สวยฮะ
short ไว้เยอะหรือเปล่ารวมถึงหลังจากโซนสี่หมื่น
ของเก่ามัน จะเป็นสีชมพู
และขา short จะลงมาที่ในช่วงนั้นพอดีหรือเปล่าว่ามันเป็นช่วงที่วานได้ตั้งโซนซื้อของไว้เช่นเดียวกันนั่นเองหรือข้อมูลบางส่วนก็ได้บอกว่าวานเนี่ยก็ได้ซื้ออย่างต่อเนื่องนะเผื่อเป็นการที่ซื้อของไปอย่างต่อเนื่องและสะสมอยู่อย่างเดียวไว้นั่นเองนะครับต่อไปก็เป็นโมเมนตัมที่บ่งบอกถึงเทรนด์ของ Bitcoin เมื่อมีการกลับลงมา retest Bitcoin มักจะมีการปรับตัวในรอบสองปีที่ผ่านมามีเพียงแค่การปรับ
นะ ก็อันนี้น้ำผมซื้อน้ำเอาไว้กินนะ อันนี้จะเดินมาโซนหลังบ้านแล้ว นะ อ่า จะเปิดไฟก่อน
retest แค่สามครั้งเท่านั้นก็จะเป็นช่วงนี้ครับปี สองพันยี่สิบ
ครับ
แล้วก็ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สองพันยี่สิบสอง
ก็
ซึ่งช่วงปี สองพันยี่สิบเมื่อมีการกลับลงมา
ใต้บันไดก็จะเป็นที่เก็บของนะ
retest มีการใช้และโมเมนตัมเนี่ยกลับมา
ผมก็มาทำใหม่ใต้บันได
retest
นะครับ
จะเป็นโซนสีแดงอยู่ประมาณ
เครื่องมือก็มีเยอะเครื่องมือเครื่องมือเครื่องมือช่างนะ
ราคาลงมาและจากการกลับลงมา retest ในรอบสำคัญเด้งกลับขึ้นไป retest เป็นนะครับจากโมเมนตัมที่โมเมนตัมมีการเปลี่ยนโทนจากสีแดงเป็นสีเขียวและช่วงปี
นะครับมี พร้อมนะเครื่อง ใบตัด เหล็กนะ
สองพันยี่สิบสอง
แล้วก็
ก็มีการกลับลงมา retest ใช่ไหม
อันนี้เครื่อง
ในช่วงที่ราคาได้ปรับตัวลงมาประมาณสามหมื่นดอลลาร์ประมาณเพิ่งจะมีการเปลี่ยนแนวโน้ม
เข้าขอบสี่สิบห้าองศานะตัดอลูมิเนียมก็ได้ตัด ไม้ก็ได้นะครับ
ในช่วงที่ราคาประมาณสี่หมื่นดอลลาร์นั่นเองฉะนั้นแล้วในโมเมนตัมที่เปลี่ยนเป็นสีเขียวเนี่ยกำลังกลับลงมา
อลูมิเนียมเข้าขอบอลูมิเนียมฮะได้หมดนะ นะครับ
retest โมเมนตัมอีกครั้งหนึ่งนะครับเส้นสีเหลืองก็ยังคงบอกว่าเป็นแนวโน้มในการปรับตัวลงขาขึ้นอยู่เพื่อนเห็นได้จากช่วงนี้มีการลงกลับมาเหมือนจะมา retest แต่ว่าสุดท้ายเด้งกลับขึ้นคืนราคาก็ปรับตัวขึ้นคืนเช่นเดียวกันฉะนั้นแล้วเราก็ต้องลุ้นกันครับว่าตรงจะรับอยู่หรือรับไม่อยู่นั่นเองซึ่งจะเป็นการบอกถึงแนวโน้มของราคาเช่นเดียวกันต่อไปก็เป็นบี
ให้ดูนะฮะหน้าบ้าน นะครับ นะ ข้างล่างนี่ก็กว้างอยู่นะ กว้างอยู่ก็เป็นกล่องสี่เหลี่ยมเข้ามานะข้างล่างข้างล่างนี่ผมไม่ได้ไม่ได้ติดแอร์นะ
ทีซีภาพระยะยาวมากๆนะครับ ซึ่งใครหลายคนที่อาจจะอยากเห็นหน้าแบบนี้อยู่หรือเปล่าหรือมีความคิดเห็นยังไงครับก็เป็นในส่วนของ
นี่แอร์ อันนี้ก็จะเป็น รองเท้าของแฟนผม
เป็น correction triangle ที่เป็น
รวมทั้งผมด้วย นะ
A B C D E นะครับเป็น
อันนี้ก็
bull market นะครับจะเป็นแนวแบบหมายว่าที่จะเป็นทั้ง bull market bull market ก็คือทางซ้ายมือ
จะเป็นสต็อกของกินของใช้ นะ ของกินของใช้
bear market ก็คือทางขวามือโดยที่จะแตกต่างกันตรงที่จุดเริ่มต้นและก็ขาจุดจบก็คือขา
นะครับ
E นั่นเองโดยจุดเริ่มต้นตรงนี้เราเป็นการเริ่มต้น
อันนี้ก็เป็นถุง
A ตรงนี้นะครับแต่ถ้าเป็น
เวลาไปซื้อ
bear market เนี่ย
ของที่ห้างนะเขาไม่มีถุงให้เราก็เอาถุงเราไปใส่
จุดเริ่มต้น A จะอยู่ด้านบนขาอยู่ด้านบนต้องเป็นประมาณมันคล้ายๆกับ Market นั่นเองนะครับก็คือจุด
นะครับ ส่วนใน
A อยู่ด้านล่างและขึ้น B C D และ E เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
สต็อกน้ำสต็อกข้าวข้าวนี่
ห้าหมื่นห้าพัน ก็ค่อนข้างที่จะ
ส่วนมากจะได้มาฟรีนะเป็นข้าวหอมมะลินะ
คล้องกับเป้าของ Triangle ในภาพ short term ที่ผมได้พูดไว้นั่นเอง
เพื่อน เขามาให้ก็เราก็
แล้วก็จะตรงกับเป้าของตัวต้นนะครับที่ผมก็ได้พูดไปแล้วว่ามีโอกาสไปถึงโซนห้า
เพื่อนเขากลับต่างจังหวัดเขาก็เอามาให้เอามาให้อันนี้จะเป็นหลังบ้าน
จนถึงห้าหมื่นห้า
นะครับ
ฉะนั้นแล้วการมองตรงนี้ได้หรือเปล่าเพราะว่ายังไม่ได้เบรกลงมา
อันนี้ทางอันนี้เป็นหลังบ้านนะอันนี้ทางขึ้นบันไดก็
ต่ำจาก
ทางขึ้นบันไดกับทางเข้าห้องครัวก็จะผมก็จะติด
ขาลงเลยนั่นเองครับมีโอกาสกลับไปถึงห้าหมื่นห้าพัน และขึ้นกลับลงมาทำการทาง
อ่า ตัว อ่า
B ขา B
ถังดับเพลิงอะ
เพื่อจบขา C แดงและให้แท่งแดงไปที่ช่วงโซนประมาณกลาง
สารเคมีไว้แล้วข้างบนก็จะเป็น อ่าตู้ยาสามัญประจำบ้านนะทางขึ้นบันได
โซน นั่นเองครับและมุมมองต่อไปนะครับก็จะเป็นการเทรดในเมนของบิตคอยน์บิตคอยน์ซึ่งราคาที่เราเห็นจากข้างนี้เป็นในส่วนของเทรนของบิตคอยน์เราบอกลงมาลงมาลงถ้าราคายังปิดต่ำกว่าประมาณสองโซนนี้ก็คือว่าช่วงนั้นเป็นขาลงก็อย่างช่วงกลางปีเป็นขาลงแต่ตรงนี้เบรกลงได้มี
นะครับ หลังบ้านก็ จะเป็นห้องน้ำอันนี้ในห้องในครัวนะเดี๋ยวเปิดไฟก่อน ห้องในครัวก็จะมีตู้เย็น แล้วก็มี นะฮะเนี่ย อันนี้อันนี้ความเป็นอยู่นะในครัวผมก็
ต่ำกว่าห้าก็บอกว่าตรงนี้ขาขึ้นก็คือมีการกลับลงมา
ประมาณนี้นะฮะในครัว
แต่ตรงนี้ปิดต่ำกว่า ซึ่งมีช่วงนี้เป็นขาลงสุดท้ายก็ได้มีการเบรกลงมาซึ่งเป็นการกลับลงมาอีกเท่านั้นก็หมายความว่าเป็นการกลับลงมาแต่อยู่ที่ว่าจะรับอยู่เหนือช่วงนี้หรือเปล่าซึ่งถ้าหากรับอยู่เราจะมีแนวต้านสำคัญที่
ครับผม ในครัวนะฮะ
สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ที่เราจะต้องผ่านให้ได้เพื่อไปแนวต้านถัดไปที่โซน ห้าหมื่นสองพัน ก็คือเป็นเป้า target แรกของเรานั่นเองแต่ถ้าหากโซนนี้รับไม่อยู่
ครับ ของเต็มไปหมดฮะ
ราคามีโอกาสปรับตัวลดลงได้ถึงช่วง
ส่วนมาก เฟอร์นิเจอร์ผมจะเป็นไม้นะ
โดยประมาณและอาจจะเป็นการที่ทำให้
ทำเองด้วยแล้วก็ซื้อมาด้วยนะครับ
ตรงนี้ที่เบรกมาเนี่ยกลายเป็นขาลงในระยะสั้นนั่นเองอันนี้ก็ต้องจับตารอดูกันต่อไปที่ช่วงโซน
นะ ประมาณนี้
สี่หมื่นจนถึง สี่หมื่น